สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนต์สินี บุญโต เอกภาษาอังกฤษค่ะ ขอนำเสนอสื่อการสอน Jeopardy on PowerPoint ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เพื่อนๆต้องทำการเซตสื่อค่ะ โดยกำหนดให้สไลด์แรกของ PowerPoint นะคะ เป็นหน้า Home จากนั้นใส่เรื่องที่เพื่อนๆได้สอนในห้องเรียนนะคะ และวางภาพให้เท่ากับจำนวนคำถามหรือตัวอย่างประโยคที่เพื่อนๆต้องการให้นักเรียนฝึกนะคะ จากนั้นเมื่อเซตหน้า Home เรียบร้อย ให้เพื่อนๆเซตคำถามหรือตัวอย่างประโยคนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างประโยคนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคำถามนะคะ โดยเรื่องที่นำมาเป็นตัวอย่างในวันนี้ก็คือเรื่องของ do does did นะคะลำดับต่อมาเมื่อเพื่อนๆเซตหน้า Home เรียบร้อยแล้วนะคะ ในภาพต่างๆในหน้า Home เนี่ยจะเป็นตัวลิงก์เพื่อเวลาที่เด็กๆเลือกนะคะ ได้พาเด็กๆไปสู่คำถามหรือตัวอย่างประโยค โดยการเซตนะคะก็คือให้คลิกที่ภาพนะคะ แล้วก็ไปใส่ลิงก์นะคะ เลือกเป็นสไลด์ที่อยู่ใน PowerPoint นะคะ เพื่อนเลือกสไลด์ไหนก็ได้เลยนะคะ ตามแต่ที่เพื่อนๆต้องการให้ลูกเล่นเป็นยังไง ลืมนะคะ อันนี้สำคัญมากก็คือเพื่อนๆเนี่ยจะต้องไปคลิกใส่แอนิเมชันนะคะ โดยเลือก Exit Effect หรือว่า Animation ขาออกนะคะและอย่าลืมไปคลิกที่ Trigger นะคะ On Click Off และเลือกชื่อตามภาพของเพื่อนนะคะ อันนี้ที่ว่าเวลาที่เราคลิกยังสไลด์ข้อคำถามแล้วเนี่ย แล้วเรากลับมาหน้า Home อีกครั้ง ภาพนี้หรือว่าคำถามนี้ตัวอย่างประโยคนะคะ ก็จะหายไปนะคะ ผู้เรียนก็จะเลือกเป็นข้ออื่นไปนะคะ พอเซตหน้า Home เสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆมาเซตที่หน้าของคำถามนะคะ เพื่อนๆอาจจะใส่เอฟเฟกต์อะไรก็ได้เลยนะคะ ที่เพื่อนๆต้องการนะคะ และที่สำคัญคือห้ามลืมปุ่มนี้ค่ะ ปุ่ม Home ก็คือปุ่มลิงก์กลับไปสู่หน้า Home ของเรานะคะ คลิกที่ภาพบ้านเมื่อวางภาพบ้านเสร็จแล้วนะคะ ในมุมขวาล่างของทุกสไลด์นะคะ เพื่อเป็น pattern เดียวกันแล้วก็ง่ายต่อการหานะคะ โดยคลิกอันนี้นะคะ เราไปใส่ลิงก์นะคะ เพื่อลิงก์กลับไปยังสไลด์แรกที่เป็นหน้า Home ของเรานะคะ โดยรวมๆก็มีเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวจะโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ โดยการใช้นะคะ เราก็หลังจากที่เราสอนเรื่องเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะทำการโชว์ตัว PowerPoint Jeopardy ของเราขึ้นมานะคะ แล้วนักเรียนก็จะเลือกสมมติผู้เรียนเลือกอันแรกนะคะ มันก็จะนำนักเรียนไปสู่คำถามหรือตัวอย่างประโยคนะคะ โดยที่นี้เป็น do does did นะคะแบบในที่นี้ก็พอเพื่อนๆเซตทุกอย่างนะคะ คลิกเฉลยขึ้นมาเห็นไหมคะ เพื่อนก็อาจจะใช้กับโปรแกรมของการให้ Sound Effect ต่างๆนะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกที่ปุ่ม Home นะคะ เพื่อกลับไปยังหน้าแรก เมื่อเพื่อนๆคลิกปุ่ม Home แล้วกลับมายังหน้าแรกแล้วเนี่ย ภาพที่นักเรียนได้เลือกไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะหายไป โดยรวมก็มีเท่านี้นะคะ แล้วก็ขอจบการนำเสนอเกม Jeopardy on PowerPoint นะคะ ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ดีค่ะ